โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาคุยถึงข่าวของวงการฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน U23 ปีนะครับที่ไปทำการรอบคัดเลือกชิงแชมป์ เอเชียครับที่ประเทศมองโกเลียนะครับผมจะบอกเลยว่าทีมชาติไทยตัวเนี้ยถือว่ามีคิวที่จะลงเตะนัดสุดท้ายกับทีมเสือเหลืองมาเลเซียในวันที่ 31 นะครับ วันอาทิตย์นะครับเวลา 10 โมงหรือว่า ตามเวลาของประเทศไทยคือ 10 โมงเช้านะครับ ในการแข่งขันรอบคัดเลือกเนี่ยที่ประเทศมองโกเลียนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของทีมชาติไทยนะครับถือว่าต้องลุ้นกับทีมเสือเหลืองมาเลเซียนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ ทีมมาเลเซียนะครับแข่ง2นัดมีอยู่6คะแนนครับด้วยการที่มาเลเซียครับทีมจ่าฝูง แมตช์แรกเอาชนะทีมชาติลาว1-0และแมตช์ที่2นะครับเอาชนะเจ้าภาพมองโกเลีย1-0เช่นกันนะครับ ส่วน ทีมชาติไทยนะครับแมตช์แรกนะครับเจ้ากับ ทีมชาติมองโกเลีย1-1แล้วก็แมตช์ที่2ครับเมื่อวานนี้นะครับสามารถเอาชนะสปป.ลาว3-0นะครับ ส่วนทีมมองโกเลียอันดับที่3นะครับ เสมอ1แพ้1และส่วนทีมชาติลาวนะครับแพ้ทั้ง2นัดซึ่งทำการตกรอบคัดเลือกไปอย่างเรียบร้อยครับแต่ก็เล่นให้ครบตามโปรแกรมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในการแข่งขัน U23 ปีเนี่ยที่จะไปชิงแชมป์ที่ประเทศอุซเบกิสถานเนี่ยต้องการ16ทีมสุดท้ายนะครับตอนนี้คือต้องการคัด15ทีมเพราะว่ามี1ทีมคือเจ้าภาพอุซเบกิสถานที่ไม่ต้องทำการคัดเลือกนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับอย่างที่ผมจะได้บอกรายละเอียดว่า มันมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่ ตอนนี้นะครับทีมชาติไทย ต้องยังไง อันดับที่2มีลุ้นเข้ารอบไหมนะครับแล้วก็ทีมที่ต่างๆที่ถอนไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวโค้ชเตี้ยจะมาลองเล่ารายละเอียดวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เนื่องจากนะครับ ในการแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ10กลุ่มนะครับขออภัยครับ มี11กลุ่มนะครับซึ่งโดยทุกกลุ่มครับจะมีประเทศเป็นของเจ้าภาพเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีทีมที่3ทีมครับที่ทำการถอนออกจากการแข่งขันในรายการนี้นะครับรอบคัดเลือกคือประเทศจีน บรูไน และเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเกิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ซึ่งทำให้การคัดเลือกในกลุ่ม G เดิมที่มีออสเตรเลียอินโดนีเซียจีนและบรูไนนะครับ อยู่ร่วมสายครับเพราะว่าสายนี้จะเหลือเพียงแค่2ทีมเท่านั้น แล้ว มีเพียงแค่แชมป์กลุ่มที่ได้โควต้าไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับที่ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งจะส่งผลดีให้กับทีมชาติต่างๆที่ อันดับที่ 2 ของกลุ่มก็จะเหลือเพียงแค่โควต้าแย่งอันดับที่ 2 น้อยลงเพราะต้องตัดทีมรองแชมป์ของกลุ่ม G ออกไปนะครับ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าทีมชาติไทยได้อันดับที่ 2 นะครับ ถือว่า มีโอกาสพอสมควรนะครับเนื่องจากในแต่ละกลุ่มครับมีการเตะจำนวนไม่เท่ากันนะครับบางกลุ่มก็มี3ทีมบางกลุ่มก็มี4ทีมครับดังนั้นครับจึงต้องตัดผลการแข่งขันนัดที่พบกับทีมอันดับสุดท้ายออกไปนะครับ ยกเว้นกลุ่มดีนะครับที่จะต้องตัดเจ้าภาพอุซเบกิสถานออกนะครับ ขณะที่กลุ่ม G ก็จะมี1ทีมนะครับ และไม่ก็ออสเตรียก็อินโดนีเซียก็ที่จะผ่านเข้ารอบออสเตรเลียกับอินโดนีเซียถ้าใครชนะก็ถือว่าเข้ารอบไปโดยอัตโนมัติที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ และ ตอนนี้ครับถือว่าในบรรดาอันดับ2ที่ดีสุดจาก10กลุ่มที่จะไปวัดประตูได้เสียก็คือถือว่าตอนนี้นะครับ มันมีอยู่10กลุ่ม เอาแชมป์ของแต่ละกลุ่มไปมี10ทีม แล้วก็อันดับ2ที่ดีที่สุด มีอยู่4ทีมก็เป็น14ทีม1ทีมเจ้าภาพคืออุซเบกิสถานและก็อีก1ทีมก็คือทีมที่จะแย่งกันระหว่างออสเตรเลียกับอินโดนีเซียที่มีแค่2ทีม นั่นก็หมายความว่าอันดับ2ที่ดีสุด4ทีมหรือว่า4กลุ่มเนี่ยก็จะได้เข้ารอบไปด้วยอัตโนมัตินะครับต้องมาวัดอีกเขาเรียกว่าอย่างที่ผมบอกครับมี10ทีม แล้วมี10กลุ่ม อันดับที่1ไปหมดแล้วก็อันดับที่2 10กลุ่มเนี่ยมาเอาคะแนนที่ดีสุด4ทีมเข้ารอบในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ โอ้โหซึ่งถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ต้องน่าจับตามองนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรครับจะไปได้ถึงไหนเพราะว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับทีมชาติไทยแมตช์สุดท้ายสามารถเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียได้ ก็จะทำให้มี7คะแนนเข้ารอบไปโดยอัตโนมัติถ้าเสมอกับทีมเสือเหลืองมาเลเซีย ก็จะมี อยู่5คะแนนนะครับ ส่วนทีมมองโกเลียนะครับถ้าแมตช์สุดท้ายนะครับ มองโกเลียเอาชนะสปป.ลาวได้แล้วไทย ไปแพ้มาเลเซีย แต่มองโกเลียต้องชนะสปป.ลาวมากกว่า3-0เพื่อจะลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ ถ้าทีมชาติไทย ที่ผมมองครับถ้าไม่แพ้ ก็น่าจะ การันตีเข้ารอบเป็นอันดับ2ได้เราก็ต้องมาลุ้นในกลุ่มอื่นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนถือว่าตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยนะครับก็ต้องมาลุ้นแมตช์สุดท้ายกับทีมเสือเหลืองมาเลเซียครับเอาง่ายคือทีมมาเลเซียครับขอแค่เขามีแค่โอกาสที่ขอแค่เสมอเขาก็เข้ารอบไปได้นะครับ ถือว่า สถานะ การหรือว่าสภาพอากาศในที่มองโกเลียที่ว่ามีอากาศ1องศา2องศาถือว่าค่อนข้างหนาวพอสมควรนะครับแล้วก็ทุกทีมที่ไปเล่นก็คือประสบผลด้วยการที่ว่าต้องเล่นในสนามหญ้าเทียมซึ่งเป็นสนามที่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคุ้นชินกันนะครับ ถือว่าไทยกับมาเลเซียก็ต้องฟัดกันพอสมควรเพราะว่ามาเลเซียก็เป็นต่อของเราครับเป็นต่อในเรื่องด้าน ผลสกอร์การแข่งขันที่ว่าเขาสามารถเสมอได้นะครับเขาก็จะมี7แต้มส่วนเราก็มี5แต้มถ้าเราชนะ เราก็การันตีในการเข้ารอบไปเลยครับแต่ถ้าผมในมุมมองว่าในกลุ่มเนี่ย ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ว่าถ้าทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียได้ไทยมี7แต้มมาเลเซียมี6แต้ม นั่นหมายความว่าถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นมาเลเซียก็อาจจะตามไทยเป็นที่1ที่2ที่เข้ารอบไปรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน อย่าง ง่ายดายนะครับเพราะว่านักเตะที่ถือว่าที่มาเล่นในรายการนี้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ ผมก็ต้องติดตามเอาใจช่วยทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยนะครับจะทำการแข่งขันในวันที่31ครับเวลา 10 โมง 10 นาฬิกา 10 โมงเช้านะครับอย่าลืมนะครับ อยากให้ FC ของเรานะครับที่เป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับช่วย กันนะครับ เชียร์ทีมชาติไทยนะครับหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ครับ ทีมชาติไทยนะครับจะอยู่ในช่วงที่ว่าขาลงนะครับเราอยากให้ทุกคนครับ ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับเพื่อให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้ ไปฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียปีหน้าที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ บอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับฝากไว้นะครับเชียร์ทีมชาติไทยนะครับU23 ปีนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ โค้ชเตี้ยนะครับก็อยากให้ FC ของเรานะครับช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ กับทีมงานกับโค้ชเตี้ยให้เยอะๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับโค้ชเตี้ยก็จะได้ออกมาเกี่ยวกับเรียกว่า วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตบอลสโมสรต่างๆในไทยลีกนะครับแล้วก็โค้ชเตี้ยก็จะมีฟุตบอลทางเจลีกบ้างนะครับ เป็นฟุตบอลทางพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแล้วก็คู่ดังๆนะครับก็จะได้อัปเดตข่าวสารวงการ ฟุตบอลนะครับที่เพื่อให้อาจจะมีเก็บความรู้บ้างครับบางครั้งคือ โค้ชเตี้ยก็อยากให้เรานะครับช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับทีมชาติไทย อยู่ในสายเลือดนะครับบอลนอกที่ผมบอกครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม